ຄວາມສຸກເປັນຂອງຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງບໍ່ມີຄວາມຜິດ ຄືຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຕາມກົດບັນຍັດຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ພັນທະກິດມານາປະຈຳວັນເຕັມໃຈສະເໜີ ລາຍການມານາປະຈຳວັນ ເລື່ອງລາວທີ່ຈະເສີມສ້າງຊີວິດຝ່າຍຈິດວິນຍານໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ແລະເຕີບໂຕຂຶ້ນໃນທາງແຫ່ງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ มานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่ แปด มิถุนา ในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า การช่วยกู้ชีวิตจากพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเรียนรู้และสามัคคีธรรมร่วมกันในมื้อนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อพยพบทที่สาม ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบ พระธรรมอพยพบทที่สาม ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปนี้แล้วพระเจ้ายาเวก็กล่าวต่อไปอีกว่า เฮาได้เห็นประชาชนของเฮาถูกกดขี่อย่างใดแล้วในประเทศเอยิปต์ เฮาได้ยินพวกเขาฮ้องหาเฮาให้ช่วยกู้พวกเขาจากบรรดานายคุ้มของพวกเขา เฮาฮู้เห็นความทนทุกข์ของพวกเขาทุกอย่าง ฉะนั้น เฮาจึงลงมาช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากการทารุณของชาวเอยิปต์เพื่อนำพาพวกเขาไปสู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และฮั่งมี บ่อนที่ชาวกานาอัน ฮิตตี อาโม เปริซี เฮวี และชาวเยบุสอาศัยอยู่ในเวลานี้ เฮาได้ยินเสียงฮ้องไห้คำควรให้ช่วยเหลือของประชาชนเฮาคักแน่แล้ว และเฮาได้เห็นชาวเอยิปต์กดขี่พวกเขาอย่างใด บัดนี้เฮาจะใช้เจ้าไปหากษัตริย์ฟาโรห์แห่งเอยิปต์เพื่อนำพาประชาชนของเฮาออกจากประเทศนั้นหลังจากได้รับแจ้งจากพลเมืองดี เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถไปตามทางรถไฟ พร้อมส่องไฟสายแฮงสูงไปในความมืดจนเบิ่งเห็นรถคันหนึ่งจอดคาทางรถไฟอยู่ กล้องติดรถบันทึกภาพเหตุการณ์ระทึกใจที่รถไฟกำลังแล่นมาทางรถคันนั้น นายตำรวจนั่นว่าว่ารถไฟเคลื่อนมาด้วยความไวด้วย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลาวบ่ลังเลที่จะรีบดึงชายที่หมดสติออกจากรถเพียงบ่จักนาทีก่อนที่รถไฟจะแล่นต่ำ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พระคัมภีร์เปิดเผยว่า พระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยกู้ชีวิตที่ทันเวลา เมื่ออิสราเอลติดอยู่ในเอยิปต์และถูกกดขี่อย่างหนักหน่วง พวกเขาเบิ่งบ่เห็นทางออก แต่ในพระธรรมอพยพ เฮาพบว่าพระเจ้ากล่าวถ้อยคำที่ดังก้องกังวานด้วยความหวังว่า เฮาได้เห็นประชาชนของเฮาถูกกดขี่อย่างใดแล้วในประเทศเอยิปต์ เฮาได้ยินพวกเขาฮ้องหาเฮา เฮาฮู้เห็นความทนทุกข์ของพวกเขาทุกอย่าง พระองค์บ่เพียงแต่เห็น แต่ทรงกระทำกิจด้วย เฮาจึงลงมาช่วยกู้พวกเขาให้พ้น พระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นข้าทาส นี่คือการช่วยกู้จากพระเจ้า ท่านผู้ฟังที่เคารพ การทรงช่วยกู้อิสราเอลเฮ็ดให้เฮาเห็นหัวใจของพระเจ้า และฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ทรงช่วยเฮาทุกคนที่มีปัญหา พระองค์ทรงช่วยเหลือพวกเฮาผู้ที่ถูกกำหนดไว้ให้จิบหาย จนกว่าพระเจ้าจะช่วยพวกเฮาให้รอดพ้น ถึงแม้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเฮาอาจชั่วร้ายหรือบ่มีทางออก เฮาสามารถเงยหน้าและยกใจของเฮาขึ้น และคอยท่าพระเจ้าผู้ทรงฮักที่จะช่วยกู้เฮาท่านผู้ฟังที่เคารพ เวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใคร่ครวญเบิ่งนำกันว่า มีเรื่องใดที่เบิ่งน่าสิ้นหวัง และเจ้าต้องการให้พระเจ้าช่วยกู้เจ้าในเรื่องใด เจ้าจะวางใจในพระเจ้า ในสถานการณ์ชั่วร้ายนี้ได้อย่างใดและก็มาถึงช่วงสุดท้ายของมานาประจำวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าเอ๋ย ข้าพระองค์มีปัญหาหนัก และหากพระองค์บ่ทรงช่วยเหลือ ข้าพระองค์บ่ฮู้จะแก้ไขปัญหานี้ได้แนวใด พระองค์จะทรงช่วยข้าพระองค์บ่ พระองค์จะทรงช่วยกู้ข้าพระองค์บ่ อธิษฐานโดยความเชื่อในนามชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน